หยุดหาบนนอนยินหาตื่นตั้งแต่ตีสามตีสามครึง่งตอนนี้ตีสี่แล้วตีจีจะตีสี่ครึ่งเลยยังบนนอนน้ำตืตนแตเดตัว ตื่นมายังตื่นมาลิ้นอยู่คนเดียวทีนี้ฮัาโพลิ้นนำกระน,นางกระกีดดิ่งนี่นะอเอาน,นอนก็บน,นนอนนางดิ้นอยู่น้อยก็ย่านเวลาหลับแล้วก็กลวอะไรนะย่านเราตกเตียงเนาะนะ <c oughs> คือจะมวนาลังนะ่ะห่วงลิ้นนี่แหละกินนมแล้วก็บนหัวเนี่ยกินนมแล้วก็เล่นอยู่คนเดียวพวกวลิ้นทีนี้นอนกิ้งไปกิ้งมาย่านแต่เราตกเตียงเนาะก็เอามาใส่พาเจียกันแบบนี้แหละเผื่อว่าเราสิหลับนอนสะลุ วายกระตื่นได้เศ้าแน่ลุงนอนต่ออีกไว้แม่ยังยังนอนอยู่อุ้ยอุ้ยเบืดูส่งผมใหม่ฮนอืมแต่ข้าไม่ส่งผมใหม่นี่วุนวายแม่ตลอดเลยลุงนะเออ Good Morning นอนเล่นอีกหน่อยนึงเนาะอืมจงเล่นะืตะกุงนางตื่นแล้วทุกคนเลยแปดโมงเช้าตื่นแล้วนอนอีกหน่อยนึงก็ได้วะเออ ลูกกันัดอีกหนนึ่งขวได้วะโอเคลินก่อนลิกนลก่อนแล้วค่อยออกไปนอกหนกสาบายดีสาบายดีทุกคนตอนนี้น้อยอยู่ในครัวเขาครัวมานึ่งเข่าน้อยสีเพ็ดอันน่ะแจ่วบักเพชดทุกคนกำลังขัวบักเพชรขัวบักเพชดอ,อันน่ะแจ่วกิน แม่มันตาซื่นมึงดูหักอันกระครวาไปนี่แหละแต่บุ้วหัวชีได้กินตอนไหนเสียงนางยังเจ้เจอยู่นอนนอนเล่นอยู่หันอันนี้น้อยในดัง่งได้หนังงัวมาเนาะอันน่ะเอามาไต่ลาวมาแต่บ้านพ่นแหละพี่น้องพ่นเอาให้เนาะพ่นบูมีของฝากของตอนมาสั่นพ่นเอาเลยเลยเฮ็ดหนังงัวนี่ให้เป็นหนังงัวแห้งกระจอาบอกให้เอามาทอดเนาะ น้อยกะซีเอามาทอดกินกับตําแจ้วนี่เนาะแต่บมคว่าทอดออกมาสิเป็นแบบเลยน,ะน้อยบ่เคยทอดเนาะแล้วน้อยก็ได้อันนะอันอนะียงเนาะน้อยได้อันเฮดปอดแห้งตากอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวน้อยสิไปเอามาอันนะทอดลงบึงเนาะว่ามันสิโอเคบ่รสชาติสิเป็นแนวใดบึงนางลูกสาวกับบึงเด้อทุกคนเนาะบึงบึงความดื้อของเรา อันคองลินนันบุลินเด้นางจะมากดกกเสาเลยรนะมากดกกเสาอะไเฮ็ดแนวใดงโหบอกทุกคนจะเลียแเต่วโมนี้พ้นใส่อันนะชุดกระโปรงระบายคอ,อเสื้อนี้ดันไว้อยู่เนาะกั้นไว้อยู่จะเลียจะแฮนนางคันแควนะ่ะดือด้อดื้อหลายพวกนะ่ะอยู่ดีๆลูกเดี๋ยแม่อันออกไปอันนะ อันเอาเอาเอา,เอาปอดแห้งก่อนเด้อแม่ไปเบ่งปอดก่อนเด้อโอเคโอเคนี่ทุกคนปอดน้อยได้ทำการตากไว้เนาะจะเอาไปทอดลองมึงดูเด้ออันเคยกินแต่อันเป็นของแก้มเนาะตอนอยู่บ้านนะ ไปนั่งหั่นเหล้าหั่นเบียร์แล้วก็เจ้าอานี่ไปเลาะขายนะว่าสีอันตัวเองเฮ็ดแล้วมันสิรสชาติคือกับของกระเจ้าบ่ปอดนี่บไดีซื้อแล้วทุกคนน้อยไปซื้อสินนแล้วมันหั่นค่าะนะกะจ็จะเอาให้เนะะเาะก็จะเอาให้แถมเป็นของแถมวาซันโอเค สามนิดก็พอแล้วล่ะเนาะนี่ถอดลองเบิองอันนี้ก็ตากไว้ก่อนอสีมันจะเป็นดำๆชิดๆเด้้ทุกคนเพราะว่าน้อยบ่ได้ใส่สี ลองเฮ็ดครั้งแรกได้นี่ฟูฮู้ว่าสีเวิร์กหรือบอ่อเอยน่าจะได้แหละนะทุกคนเนาะเอ้ยงาก็แตกพอน้อยใสย่งานเนาะพออันทอดไปโดนกุนียานมันอันนั้นยานมันขม วันนี้น้อยจีออนหนังงัวนี่ลงเนาะพอดน้อยนึงก่อนโอ้ตายแตกแตกแตก โอ้โองอยู่เด้อทุกคนแคบพองในกระไดแล้วทุกคนง่าจะเอาขึ้นให้สเสด็จน้ำมันไว้เนาะให้มันเย็นลองเวิง้งเวลาไปกินมันชิคบอบแคบแคบแคบบ่นี่สีเหลืองทองอลาม มาทุกคนตําแจ้วบัดนนี้ใส่เกลือใส่อันแป้งหนัวน่อยนึงเนาะย้ายจากถึงอันโต๊ะลงมาตามจุลุมทุกคน Tầm lợi ích là nói sẽ xay. Năm pà đẹp. Xay nội nè. Buông nướng xay nô. Nói mặn chạy vào đây là nè. ทีเเลยอุ้ยหนัวหนัวน้ำประเด็ดอืมเร็จเรียบร้อยมาวันนี้ทุกคนลงมือแล้วเด้กินข้าวน้ำกัน

แคบัวเลยทุกคนเดยอันเนี้ยเข้ากันกับแก้วเนี่ยอ,อันนี้ทอดปอด ุนหาก,ก็บยยอมนอนอ,อืมอไปอย่างลูกอืมฮ่ะ,ะเครื่องลินเพ่นรูดมือออกใบเบิดแล้วเพ่นจีพ่นจีกีกดแลยปะเนี่ย แคปงัวนี่นะครักทุกคนลองไปเฮ็ดมึงลเลยก็จาขูดหนังมันออกดีๆแล้วก็จะเอาไปต้มไปต้มแล้วเอามาซอยบางๆน้อยๆเนาะมาทอดแล้วมันมันพงแซบ่บแซ่บก่อนอันแคปหมูเนี่ยมันบ่เป็นน้ำมันเนาะ cái này cái này mẹ này cái Okay? Mm -hmm. Mm -hmm. okay? Mm. Now. เอาเลยด้วยทุกคนน้อยแอ,อะนั้นีได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแต่ว่าน้อยกันยังสิกินต่อไปอีกอยู่ดอกเพราะว่านย่านมันยาวเกินไปเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเฮาดเด้อไปแล้วบ๊ายบายยุนหาลูกบ๊ายบายหรือยังบ๊ bye bye, FC, อนอนายบายเอฟซีเด้อสนสนอลล่าแห่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสอนอนลล่าแห่บ๊ายบายสน 拜拜。Bye bye.